สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ อาจารย์คฑาเตือน 4 ราศีต้องระวัง เมื่อเข้าสู่เดือนใหม่ ดวงชะตาของเรามีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ ล่าสุดอาจารย์คฑาชินบัญชร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ออกมาทำนาย4 ราศีที่ต้องระวัง ถึงเกณฑ์ตกที่นั่งลำบาก โดยเฉพาะทางด้านการงาน ทำอะไรยังไม่รุ่ง มีแต่คนมาสกัดโรคภัยไข้เจ็บจะถามหา ซึ่งได้แก่ ราศีมังกร 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ จมอยู่กับอดีต งานตกที่นั่งลำบาก มีการไหว้วานขอร้องให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ซึ่งก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เสียด้วย ขอให้เต็มที่ คิดดีทำดีจะก่อให้เกิดสิ่งดีกับตัวครับ ช่วงปลายมีปัญหาขัดแย้ง งานสะดุด มีปากเสียงกับผู้ร่วมงาน ราศีมีน 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน โรคภัยไข้เจ็บจะถามหา การงานเกือบเอาตัวไม่รอดเพราะความประมาท มีเกณฑ์ทำงานผิดพลาดถูกตำหนิ ถ้าคู่แข่งเยอะก็อาจถูกซ้ำได้ คิดเริ่มต้นทำอะไรก็ยังไม่ไหลลื่น มักมีอุปสรรคมาให้ฟันฝ่าอยู่เสมอ ต้องอดทนและเข้มแข็ง ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม อึดอัด ถูกบีบให้ทำตัวตามกรอบการงานช่วงต้นดูเหมือนจะราบรื่น แต่พอเอาเข้าจริง ปัญหามี108เกิดจะแก้ และคุณเองก็รู้สึกอึดอัดกับกฎระเบียบใหม่ๆที่ต้องทำตาม หรือถูกสั่งให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ความอดทนจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม มีเกณฑ์เดินทาง การงานมีอุปสรรคจากคำพูดที่คอยบั่นทอนจิตใจ เชื่อเฉือนประชดประชันกันบ้าง ระวังความผิดพลาดเพราะคุณมีโอกาสถูกซ้ำสูง แต่ช่วงกลางลงมาทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับ หากคิดเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนสมใจ ทั้งนี้คำทำนายดังกล่าว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ